นี่นะครับผมต่อคลิป วันที่ ของวันที่นะครับของ ลูกค้าเก่าที่ว่าจะมาติดเป็นหอยโข่งให้เพิ่มเลยนะครับลูกค้าเก่าสองปีที่แล้วเนาะ ก็ติดปั๊มหอยโข่งนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์จำนวนสามแผงเดิมที่แล้วที่ติดไป สามปีเอ้ย สองปีเนาะลุงเนาะลุงไอ้ลุงเสน่ห์เนาะ นี่ครับจำหน้าขาตาคนตามไปทุกงานเลย <laughs> อยู่ใกล้เคียงนี่แหละ นะครับกับปั๊มแฮนโดโลเสมอสามปีที่แล้วแต่ตอนนั้นลุงได้ซันเทคเป็น mono เนาะ อ่าซันเทคเป็น mono ที่ผมทดลองแล้วก็ อ่าลงคลิปแนะนำให้เบิ่งว่าใส่แผงไปได้การใช้งานมันเป็นยังไงอ่าแผง mono poly นะครับกับรุ่นใหม่เป็น half cell มันแตกต่างกันแบบใดนะ ตอนนี้ก็จะมา test ปั๊ม ครับแฮนสำหรับแฮนดูโลนะครับป้องกันน้ำแห้งน้ำขาดนะครับ auto smart นะครับผมแฮนดูโลเนาะนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ทำน้ำสูงสุดอยู่ที่ตัวนี้อยู่ สองหมื่นนะครับ สองหมื่นสี่พันลิตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือยี่สิบสี่คิวเลย สูงสุดนะครับนี่อยู่กับแดดอันนี้คือ test น้ำขาดน้ำน้ำแห้งตัดก่อนเบิ่งครับแดดประมาณบ่ายสามโมง อ่า แดดแบบนี้แสงแบบนี้เหมาะกับการชาร์จไฟนะครับเหมาะกับการที่แบบอ่าชุดผลิตไฟฟ้าแบบเขาเรียกว่า off grid ก็คือมีแบตเตอรี่ เจ้าถ้าสูบน้ำสูบหยังมันต้องใส่พลังงานตรงสำหรับการเกษตรเนาะถ้าไปใส่กับแบตเตอรี่ผมบอกเลยว่ามันบ่คุ้มกับเสียนะครับ เพราะว่าปั๊มน้ำมันจะกินกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า สามถึงสี่ เท่านะครับแล้วแต่ โหลดหนักโหลดเบาน้ำลึกน้ำตื้นอ่ะ ทีนี้แต่ไม่มีน้ำนะยังไม่กรอกน้ำนะครับนะทีนี้เราจะขึ้น อ่าขึ้นเบเกอร์ก่อนนะครับแล้วก็มันจะทำงานเป้เป้เป้ ขึ้นเบเกอร์เลย ตัวนี้แดดค่อยๆนะครับแดดล่มๆเหมือนเวลาหาหกโมงเย็นเลย เหมือนฝนจะตก นะครับดู ไม่รู้ทางนู้นเขาขึ้นหรือยัง เอา แนวใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ ไปเพิ่งเองดีกว่าไป แยกไม่ออกเลยทีมงานผมจะแยกไม่ออกเลยเบเกอร์กับคัดเอาเลยนะครับนะ เวลาบอก เขาก็บ่อยากฟังบ่อยากสนใจงานไปเลยหรอก ถ้าเฮ็ดแบบ บ่ใส่ใจงานต่อไปอาจสิบ่เห็นหน้าแล้ว ครับเพราะว่างานผมอยู่กับผมต้องเป็นต้องใส่ใจงานอยากให้รู้อยากให้เป็นแล้วก็มันเป็นวิชาที่ติดตัวตลอดไปนะครับนะ ถ้าศึกษาที่ท่านไปใส่ไม้นะผมเอาคลิปแบบให้ใส่ง่ายๆแล้วก็การดูแลง่ายๆนะครับดูแลการรักษาอุปกรณ์ง่ายๆนี่แหละคืองานผมจะเป็นงานที่แบบง่ายเห็นบ่ครับขนาดทีมงานผมอยู่น้ำผมแบบโดนเลยนะถือว่ากระโดนหลายเดือนแหละ แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้เลยว่าเบเกอร์กับคัดเอาแยกบ่ออกเลย ครับ ขึ้นยัง เอา เอาลองท่านผู้ชม นี่ครับ มันมีน้ำมันตัดเลยนะ แฮนดูโรนะครับไม่ได้ต่อใส่ยังยุ่งยากต่อไปให้พร้อมใช้งานแหละหรือว่าติดตั้งง่ายๆรับประกันสองปี นะครับผม อืม เดี๋ยวสักพักมันก็หยุดละ ผมมีน้ำบ้านในกรอกน้ำอย่างเลยนะ นี่ครับผม แต่ว่าน้ำอาจสิบ่นี่หรอกโอ้บุญแดด เบิ้งครับ แดดซ้ำสามทุ่ม <laughs> เอาเดี๋ยว มากรอกน้ำมากรอกน้ำ ครับคือฝนสิตกบ่ลุง มันขึ้นมาหลายมื้อแล้วเด้นี่ นะครับได้แสงสว่างแต่ว่าแดดแบบนี้คันมีไอ้พวกเกี่ยวกับระบบชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับมันสิได้ไฟตลอดแหละ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่กำลังสูงมันสิชาร์จลงเรื่อยๆ อาที่มันกรอกน้ำก่อนนะครับ เมืองของลุงเพิ่นนี่สปริงเกอร์บ่หลายแต่ว่าอันนี้บ่ได้เช็คใส่เช็ควาล์วครับผมหันใส่เช็ควาล์วเนี่ยโอ้ เป็นร้อยๆตัวก็ดันได้นะครับเช็ควาล์วก็คือป้องกันลมย้อนกลับหรือน้ำย้อนกลับเพื่อลดกำลังปั๊ม นะครับบ่ให้มันทำงานหนัก มันจะส่งนี่ นะครับไอแอร์แวร์ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งแต่พูดแหละสองปีที่แล้วพูดแหละเพิ่นก็ใส่ระบบเดี๋ยวไปชมกัน เอาเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อนเป้เอาเบรกเกอร์ขึ้นเลย เอาเบรกเกอร์ขึ้นตู้ติดไม้นะเอาเบรกเกอร์ขึ้นเลย มันเดี๋ยวลงมาละตอนนั้น บางหัน
ลง
มันเต็มยังนะให้มันเอาขึ้นนะ
เต็มแล้ว
เดี๋ยวมันจังหน่อยนี่ครับแดดบ่ค่อยมีค่อยๆ อ่ะปิดวาล์วเลย ลุงเปิดวาล์วระเบิดหรอวะ เอาเดี๋ยวระเบิดเด้ คือบ่เปิดแต่ที่แรกพุ่น
อืม อัดไว้ก่อน
ปัดปิดไว้ให้ยังบ่มีน้ำ มันกำลังไปครับ ได้หลายหัวแต่ว่าเบิ่งแดดพุ่น เบิ่งครับ พี่น้องบ้องบ่วน อะไรปะนี่โอ้ผมอยากให้แดดแห้งๆเด้ เบิ่งเนี่ยมันสู้หัวเลยแหละ มันไปได้สู้หัว แต่ว่ามันกำลังมันบ่ถึง อันนี้ก็ ท่อสองนิ้วนะครับท่อน้ำออกสองนิ้วนะครับ ไหลตามแดดสปริงเกอร์นะ นี่แหละ เบิ่งแต่ละหัวนะ ขณะใดหัว ไอ้โตกำลังหมุนหน่อยๆก็สิ หมุนอยู่ดอกนี่ นี่ครับ นี่ ก็เนี่ยตามที่เห็นแหละมันไหลตามแดด ครับผมรับประกันให้สองปีใหม่เพื่อนนั่นแหละพี่ อาจจะกระเพื่อมเนาะครับไม่ได้เอาตัว จับโทรศัพท์มา นี่ครับ อันนี้ให้เบิ่งแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่า มันก็หลายตัวอยู่ ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เปิดบ่เส้นนี่ นี่ครับเสมอ นี่เส้นไปเสมอตัวเก่านี่เพิ่นเชื่อมเสมอตัวเก่านี่ นะครับเชื่อมใส่กับเสมอ อันเก่าเลยเบิ่งนี่ครับสองปีที่แล้ว เป็นแฮนโดโลแต่ตัวตัวนั้นที่ผมเฮ็ดไว้ผมใส่เช็ควาล์วนี่ครับนี่ เช็ควาล์วมันจะเป็นตัวอย่างนี้นะคนถามเข้ามาเยอะนี่ เช็ควาล์วก็คือมันจะมีลูกศรน้ำขึ้นในทางเดียวนะครับ น้ำขึ้นในทางเดียว มันจะป้องกันน้ำย้อนกลับนะ มันจะไปในทางเดียวเหมือนเวลาลมมันตีกลับมันก็จะ มันไม่ลงเยอะมันจะไปเจอลิ้นมันก็จะลงไม่ได้มันก็จะ ไอตัวน้ำก็จะดันออกอย่างเดียวเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ มึงนะครับ นี่ตัวนี้แหละ นะครับ แผงที่ผมใส่ตอนที่ทดลองซันเทคนะครับ เป็น mono ตัวนี้เป็น mono นะตัดขอบนี่ เซลล์ดำครับผม นะครับ mono ตัดขอบ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของซันเทคมันสีหนา อันนี้ก็หลายปีอยู่ ทนอยู่ได้อีกหลายปีนะครับไม่หลายปีนี่ติดมาได้สองปีสองปีกว่านะครับผมเบื้องตามคลิปไปแล้วผมลงวันที่ไปเบิดนะครับ นี่เป็นตัวเก่า แฮนโดโลตัวเก่าของเพิ่นมันจะเป็นแบบนี้ เต้กุญแจมาเปิดตู้ก่อน ใช้ชุดเก่าเลยใช้แผงชุดเก่านะครับ ครับ นี่ งานเก่าๆเขามันสีนี่แน่นะครับมันสี ตัวหนังสือนุ่นนะครับ นะครับป้องกัน แมงใส่กาวเกลียวผมบุดไว้แน่นหนาเลยนะสิ้นกงสิ้นกาวไว้คือแมงเมืองนี่บดซิดเขาครับ จิงจกมาลงมาแรง นี่ นะครับ เดี๋ยวลอกกับเพิ่นน้ำเนี่ยนี่ครับตัวติดใหม่นะ เสิร์ชกันฟงกันฟ้ากันไฟกระชากเรียบร้อยนะครับปิดปิดปิดเปิดตัวนี้ นี่นะแดดอ่อนได้มาประมาณนี้กระแสได้ นะครับหนึ่งจุดห้าแอมป์ ได้ซ้ำนี่แหละตามแสงแดด แต่ว่าก็ได้ประมาณน้ำประมาณนั่นแหละ ตัวนี้รับประกันในสองปีนะครับผม นี่สาย นะครับตัวนี้จะเป็นสายธรรมดาปกติผมจะใส่เส้นในตัวอันนั้นนะมันจะ เอ่อมันจะมีฉนวนเยอะนะครับ ตัวนี้มันจะแค่เป็นสายมาตรฐานทั่วไปที่เขาใส่กันเลยนะครับดำแดงธรรมดา นะครับท่านลูกค้าก็โทษอีกแล้ว นะครับผมแต่ตามนี้นะครับเฮ้ยแต่เบิ้งนะครับเครื่องสลับสายงานได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ ตามเบอร์เลย ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับ แล้วโทรนี่ก่อนนะครับกรุณาโทรเบอร์แรกก่อนแบบเพิ่นโทรมาแหละเครื่องถ้าศูนย์หกสี่มันจะเป็นเบอร์ที่ผมอาจโทรศัพท์นะ ขอความกรุณาโทรเบอร์นี้ก่อนคันที่แอดไลน์คุยกันก็ค่อยว่าเดี๋ยวผมจะให้โทรไลน์นะครับน้องค่อยประหยัดโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก กันตภณโซลาร์เซลล์นะครับผม นะครับต้องขอ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีลุงเสน่ห์เนาะ อันนี้ติดเท้าติดมาได้จักปีละ
สองปีมกราเนี่ยสองปี
อ่าสองปีเนาะ อ่าก็สองปีแล้วก็ใส่ดีป่ะเสมอมีปัญหาป่ะ
บ่
นั่นแหละครับเพิ่นเห็นติดพร้อมกันกับพี่ลิ้นเนาะ
อืมพร้อมกัน
นี่ครับที่ปรึกษากันเพิ่นสองคนนี่แหละ นะครับ ก็ นี่ครับตามนี่ตามที่เห็นคลิปนี่แหละ นะครับ ทั้งเบิดของลุงนี่มันจะหัวสปริงเกอร์
สปริงเกอร์มัน เบิดยี่สิบกว่าหน่อยมั้ง
ยี่สิบกว่าอ๋อสบายแต่ว่าที่ผมแนะนำก็คือนี่เนาะลุงหูอยู่เนาะ เช็ควาล์วเดี๋ยวพี่ลิ้นเราพาเห็ดอย่างไร
อืม
นะครับเช็ควาล์วตัวนี้ มันก็แล้วแต่ราคาก็ บ่เกินพันห้าดอกเพราะมันเป็นทองเหลืองนะครับมูโหลโหลบางๆก็ที่อยู่ประมาณหกเจ็ดแปดร้อยมีหลายแล้วแต่ร้านครับมีหลายไป เบิ่งกันเอา อันนี้มันจะเป็นมูหนาผมจะผมจำได้มูหนาแต่ตัวนี้ตัวนี้พันกว่าตอนนั้นราคามันแค่ประมาณบ่เกินพันสองพันสาม นะครับ
ไปใส่หมองนั้น
ไปใส่หมอง
นั่งเทิงตรงนี้
แม่นครับใส่หมองไอ้น้ำออกน้ำออกของปั๊มนะ ก็คือหมองน้ำเขาเขากอกหมองมันสิมีว่าวอยู่หลังจาก ตัว อ่าตัวมีว่าวมันจะเป็นท่อน้ำออกเขาตัดเหมือนแล้วก็ใส่เบื้องลูกศรมันดีๆก็คือเอาด้านออกนี่ก็คือเอาน้ำทางน้ำออกแหละ หันไปทางน้ำออก น้ำออกไปทางใดกันหันไปทางแต่คันลุงหันหันลงไปทางล่างนี่ <laughs> ปั๊มตัดเลยนะครับทำงานบ่ได้มันบ่แม่นมันบ่ตัดดอก ปั๊มมันสิแบบอืดอ่ะพอมัน มันสิดันแห้งคือปั๊มตัวนี้มันบ่ได้เป็นแบบออโต้แบบคือปั๊มออโต้ คันเราบ่ได้เปิดวาล์วบ่ไหลมันบ่เกี่ยวมันสิดันอยู่หั่นแหละเพราะว่าตัวนี้มันป้องกันน้ำขาดอย่างเดียว สำหรับปั๊มของแฮนดูโรเนาะ นะครับก็ตามนั่นแหละเบื้องแดดครับ ใส่ไฟ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ประมาณนี้แหละ
เวลานี้มีแต่ซับขึ้นซับลงเนาะ
เอ่อก็เหมือนเดิมเลยลุงเหมือนเดิมแต่ว่าตัวนั้นมันต้องไปเปิดตู้ในคือตัวเก่าของลุงนี่แค่สับขึ้น
อันนั้น
ไม่ต้องคือเบรกเกอร์เปิดไว้เลยแล้วก็ล็อกตู้ไว้เลย ไม่ต้องอะไรมากมายวิธีการใช้งานผมมันง่าย ก็คือลุงปิดตัวนั้นไปเลยเปิดเปิดแล้วเปิดเบรกเกอร์ขึ้นไปแล้วเราก็ล็อกตู้ไว้สั้นแหละ แล้วทีนี้เรามาโยกตรงนี้นะครับโยกขึ้นด้านบนปุ๊บมันจะเป็น submerse ไฟมันจะติดตรงนี้โยกลงข้างล่างปุ๊บมันก็จะเป็น ปั้มห้อยโข่งนะครับแผงชุดเดียวกันนะครับผม
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้
ไม่ต้องทำอะไรเลยล็อกอย่างเดียว แล้วก็เราแค่โยกตัวเดียวตัวเก่านั่นแหละโยกขึ้น submerse โยกโยกโยกลงเป็นห้อยโข่ง นะครับผม สนใจก็ตามคลิปนะครับผมขอคำแนะนำปรึกษาได้โทรตามนั่นแหละครับผมแล้วถ้าลูกค้าเป็นโทรมาเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ถ้า ผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับตามเบอร์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วก็โปรนะครับโปรก็สิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือมกราก็ปิดโปรแล้วรอติดตามคลิปมันจะมีโปรใหม่ออกมา ให้ท่าน ติดตามเบิ่งเพราะว่าราคาของมาใหม่ก็ตามนั่นนะครับเดี๋ยวให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผม ราคาแบบให้คุ้มค่าที่สุด ตามตลาดซุมือนะครับผมนะ ถูกก็ต่ำกว่าตลาดอีกเอาขอบคุณครับผม